ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าสาระดีนะครับ เปาเจิงหรือเปาจิ้นในภาษาจีนฮกเกี้ยน เป็นข้าราชการจีนในรัชสมัยจักรพรรดิเหลินจง แห่งราชวงศ์ซ่งของจักรวรรดิจีน เขาเกิดในครอบครัวบัณฑิตแห่งหลูโจวหรือเมืองเหอเฟยมณฑลอานฮุยในปัจจุบัน ฐานะทางบ้านเป็นชนชั้นกลางทั่วไป โดยแม้ว่าบิดามารดาสามารถส่งเสียให้เขาเล่าเรียนได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ก่อนเขาจะเกิด มารดาของเขาต้องสะสมทุนรอนโดยการขึ้นเข้าไปเก็บฟืนมาขายอยู่พักใหญ่ และด้วยเหตุที่เปาเจิงเติบโตขึ้นในท่ามกลางสังคมชั้นล่าง ซึ่งเป็นพลเมืองหลักของประเทศ เขาจึงรับรู้และเข้าใจปัญหาของคนชั้นล่างเป็นอย่างดี ช่วงปีพ.ศ. 1571 ขณะที่เขามีอายุ 29 ปี เขาสามารถสอบขุนนางชั้นสูงผ่าน ได้เป็นราชบัณฑิตชั้นจิ้นชื่อ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ว่าการเทศมณฑลจิ้นชาง แต่เขาขอผลัดออกไปก่อน เพื่อกลับบ้านเกิดไปดูแลบิดามารดาผู้ชรา ในเวลานั้นหลิวยูวินผู้ว่าการหลูโจวซึ่งมีชื่อเสียงว่าเป็นกวีเอกและขุนนางใจซื่อมือสะอาด และเวียนมาหากับเขาเป็นประจำ ทั้งสองถูกคอกัน และเปาเจิงได้รับอิทธิพลเรื่องการใจกรุณาต่อราษฎรมาจากหลิวยูวิน ที่สุดเมื่อบิดามารดาเสียชีวิตในปีพ.ศ. 1581 และปลงศพตามประเพณีแล้ว เปาเจิงกลับมารับใช้แผ่นดิน เริ่มแรก เขาได้เป็นผู้ว่าการนครเทียนฉาง ซึ่งไม่ไกลจากหลูโจวบ้านเกิด มีบันทึกว่าครั้งนั้นชาวนาผู้หนึ่งมาร้องทุกข์ว่าวัวของตนถูกลอบตัดลิ้น เปาเจิงจึงสั่งให้เขากลับไปฆ่าวัวตัวนั้นทิ้งเสีย แต่อย่าแพร่งพรายให้ผู้ใดทราบ แต่กฎหมายในสมัยนั้นการฆ่าปศุสัตว์เป็นสิ่งต้องห้าม เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากทางราชการก่อน ชาวนาผู้นั้นเมื่อได้รับอนุญาตก็กลับไปฆ่าวัวตามคำสั่ง วันต่อมา ชายอีกผู้หนึ่งมาฟ้องว่าชาวนาข้างบ้านลอบฆ่าวัว เปาเจิงตบโต๊ะแล้วตวาดว่าลักลอบตัดลิ้นวัวเขาและยังมาฟ้องกล่าวหาเขาอีก ชายผู้นั้นตกใจที่เปาเจิงล่วงรู้ความจริง ก็รับสารภาพว่าตนผิดใจกับชาวนาแม้แต่เดิมแล้ว จึงกลั่นแกล้งตัดลิ้นวัวของเขา เขาจะได้จำใจฆ่าวัวตัวนั้นทิ้งเสีย และจะได้มีความผิดฐานฆ่าปศุสัตว์ นี่จึงนับเป็นตัวอย่างของการว่าความที่สุดแสนฉลาดล้ำลึกของเปาบุ้นจิ้นยิ่งนัก ต่อมาในปีพ.ศ. 1583 เปาเจิงได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ว่าการตะวันโจว จากนั้นปี 1587 เปาเจิงได้รับการเรียกเข้านครไคเฟิงเพื่อดำรงตำแหน่งผู้ตรวจกำกับภายใน 2 ปีนับจากนี้ เขาได้ถวายฎีกาอย่างน้อย 13 ฉบับ ว่าด้วยการทหาร ภาษีอากร การสอบขุนนาง และการฉ้อราษฎร์บังหลวงในวงราชการ ในพ.ศ.
1588 เขายังได้รับแต่งตั้งเป็นราชทูตอัญเชิญพระราชสารไปยังราชวงศ์เหลียว บันทึกว่า ขณะเข้าเฝ้ากษัตริย์เหลียว ขุนนางเหลียวทูลฟ้องว่าจีนละเมิดสัญญาสันติภาพด้วยการแอบสร้างประตูบานหนึ่งไว้ที่กำแพงชายแดน เพื่อให้ชาวเหลียวแปรพักเข้ามาแจ้งข่าว เปาเจิงจึงถามว่าเหตุใดประตูจึงจำเป็นต่อการหาข่าวกรอง แต่ขุนนางเหลียวก็ตอบไม่ได้ ระหว่างที่เปาเจิงทำราชการอยู่ในราชสำนักไคเฟิงนั้น จักรพรรดิเหรินจงประสงค์จะตั้งพระชายาจากสกุลจางขึ้นเป็นพระมเหสี แต่พระพันปีหลิวพระราชมารดาคัดค้าน กระนั้นจักรพรรดิก็ทรงอวยยศให้แก่จางเหยาจัวลุงของพระชายาจางอย่างรวดเร็ว ไม่กี่ปีก็ได้เลื่อนจากขุนนางชั้นล่างขึ้นเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ ในวันที่ 12 กรกฎาคม พ.ศ. 1593 เปาเจิงและผู้ตรวจกำกับอีก2คนจึงร่วมกันถวายฎีกากล่าวโทษจางเหยาจัว แต่จักรพรรดิทรงเมินเฉย และ 4 วันให้หลังยังประทานยศให้แก่น้องสาวของพระชายาจาง เปาเจิงไม่ลดละความพยายาม เขาถวายฎีกาอีกฉบับหนึ่งแต่ผู้เดียวพรรณนาถึงความไม่เหมาะสมของจางเหยาจัวในการดำรงตำแหน่งต่างๆ แต่จักรพรรดิกลับให้จางเหยาจัวควบอีก 4 ตำแหน่ง เปาเจิงจึงถวายฎีกาอีกฉบับ ลงวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 1593 ว่าถ้าทรงคือจะตั้งจางเหยาจัวให้ได้ไม่รับคำปรึกษาที่ถวายแล้ว ก็ขอให้ถอดที่ปรึกษาผู้นี้ออกจากตำแหน่งเสียเถิด ในการประชุมคราวถัดมาในท้องพระโรง เปาเจิงและเสนาบดีอีก 7 คนยังเปิดประเด็นร้อนเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมของจางเหยาจัว ทำให้จักรพรรดิทรงยอมถอดจางเหยาจัวออกจากตำแหน่งในที่สุด มีบันทึกอีกว่าในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจกำกับนั้น เปาเจิงได้ลดโทษลดขั้นและไล่ออกแก่ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ 30 คนฐานทุจริตรับสินบนและละเลยหน้าที่ และยังประสบความสำเร็จในการทูลคัดค้านเสมอๆ ผิดกับบุคคลอื่นๆในประวัติศาสตร์ที่ถูกลงโทษสถานหนักเพราะทูลคัดค้านแม้ในเรื่องเล็กน้อย ในที่สุดปีพ.ศ. 1600 ขณะที่เปาเจิงมีอายุ 58 ปี เขาก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการนครไคเฟิง ซึ่งเวลานั้นเรียกว่าเปี้ยนเหลียง เปาเจิงเป็นผู้ว่าการไคเฟิงจนถึงปีพ.ศ. 1601 ยังไม่ถึง 1 ปีแห่งการดำรงตำแหน่งดังกล่าว เปาเจิงได้ปฏิรูปการปกครองหลายประการ เพื่อให้ราษฎรสามารถเข้าถึงผู้ว่าการได้โดยตรงทำให้เขาได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นอันมาก หลังจากนั้นเปาเจิงได้ดำรงตำแหน่งอีกหลายตำแหน่งโดยมากเกี่ยวกับการคลัง เขายังเป็นเสนาบดีคลังอยู่ช่วงหนึ่ง ในด้านชีวิตส่วนตัว เปาเจิงใช้ชีวิตเรียบง่ายจนเป็นที่เลื่องลือ บุคลิกภาพเคร่งครัดเคร่งขรึมถึงขนาดพูดกันทั่วไปว่า รอยยิ้มของเขาหาดูยากยิ่งกว่าฮวงโหกลายเป็นสีใสสะอาด ในด้านครอบครัว เปาเจิงมีภริยา3คน คือนางจาง นางตง และนางซุน มีบุตร3คนกับนางตง เป็นบุตรชาย1คนชื่อเปาอี และบุตรสาว2คน เปาอีสมรสกับนางซุยในราวพ.ศ.
1594 ต่อมาในพ.ศ. 1596 เปาอี้เสียชีวิตขณะรับราชการ เขามีบุตรชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเปาเหวินฟู่ แต่ก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้ 5 ปีที่สุด เมื่อสาวใช้ในบ้านนามว่านางซุนตั้งครรภ์เปาเจิงก็ให้นางกลับบ้านเกิด โดยที่ไม่ทราบว่าบุตรในครรภ์ของนางคือบุตรของเขาเอง แต่นางชุยภริยาของเปาอี้ทราบความทั้งหมด และแอบส่งเสียเลี้ยงดูนางซุนมาตลอด ครั้นปี 1600 นางซุนให้กำเนิดบุตรชาย ชื่อเปาหยาน ก็พานางซุนและลูกมาอยู่ที่บ้านตนและอุปการะอย่างดี ต่อมาในพ.ศ. 1601 นางชุยพานางซุนและเปาหยานกลับคืนตระกูลเปา ทำให้เปาเจิงดีใจที่เชื้อสายยังไม่สิ้นสูญ จึงเปลี่ยนชื่อให้เปาหยานเป็นเปาโช พงศาวดารหลวงยกย่องนางชุยบุตรสะใภ้ของเปาเจิงเป็นอย่างยิ่ง ที่รู้จักพิทักษ์เลือดเนื้อเชื้อไขของวงตระกูล เชื่อกันว่าเหตุการณ์นี้เป็นที่มาของเรื่องราวในวรรณกรรม ที่ว่าเปาเจิงนั้น บิดามารดาจงเกลียดชังมาตั้งแต่เด็ก จึงได้รับการเลี้ยงดูจากพี่สะใภ้ผู้ซึ่งเขาเรียกขานว่าแม่สะใภ้นั่นเอง ส่วนกิตติศัพท์เกี่ยวกับความเที่ยงตรงของเปาเจิงนั้นเลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน ชื่อของเขาจึงกลายเป็นไวยพจน์ของคำว่าตงฉิน แถมยังถึงขนาดที่ชาวเมืองเล่าขานถึงขั้นว่า เปาเจิงนั้นกลางวันรับราชการอยู่บนโลกมนุษย์ กลางคืนไปรับราชการเป็นยมราชอยู่ในนรกภูมิ พูดกันติดปากว่าเช้าชำระคดีคนค่ำชำระคดีผี ที่สุดแล้วเปาเจิงถึงแก่อสัญกรรมที่ไคเฟิงเมื่อปีพ.ศ. 2145 สิริอายุ 63 ปี จักรพรรดิเหรินจงทรงรับศพเขาไว้ในพระราชานุเคราะห์และประทานสมัญญาว่าเซี่ยวสู้ แปลว่ากตัญญูปูชนี ก่อนเสียชีวิต เปาเจิงสั่งเสียไว้ว่า ลูกหลานเราคนใดเป็นข้าราชการแล้วกินสินบาทคาดสินบน ห้ามกลับคืนมายังบ้านเรา และห้ามเผาผีร่วมสกุลกันอีก ใครไม่นับถือคุณงามความดีอย่างเรา เราไม่นับเป็นลูกเป็นหลาน